สบายดีพี่น้อง สบายดี เจ็ดโมงยี่สิบหกนาทีทุกคน ข้าวท้องหมดแล้วเด้อ ทั้งตัวท้องทั้งตัวออกพี่น้องเอ้ยสนะเออโอ้ย หมูแดงสั่นต่ำมึง กัดกู ข้าวสวยมากเลยปีนี้ งามบางจุดพี่น้องขี้ไล่บางจุด เห็นบ่ออกแล้ว เดือนหน้านี้แล้วก็ เกี่ยวข้าว เอา อีเอ้ย เอ้ยไก่แม่ลูกอ่อนตอนนั้นขึ้นได้ไปอยู่ทหาร เอามันออกมา ไล่มันออกมาเลย อยู่กับความเหงา เหมือนคนที่เมาน้ำตา ผู้หญิงชื่อกรณิกา ปราดน้ำตา มาราดดวงใจ มาอยู่มาพัก ทำให้รักมากแล้วก็จากไป วันนี้ทำไม ฝนมาตกอีกแล้วทุกคน กรณิกาอยู่ไหน หัวใจ พี่พร่ำครวญหา ทุกทุกที่ ที่เราเคยใกล้ ชิด มองนิดนิด ยังสะกิดน้ำตา เจ้าหลงผิดไป หรือตั้งใจ นี่นา ช่วยกลับมา เล่าให้ฟังได้ไหม ถูกลอยความหลัง สั่งทำ <coughs> ให้ใจทุกวัน กันกัน ปลูกต้นฝันแทนต้นทำใจ เออฝนตกแห้งเหมาะเมื่อคืนนี่พี่น้องบ่ได้หูเมื่อเลย สวัสดี วันนี้ขอให้พบขอให้พบเจอแต่ความสดใสแล้วก็สดชื่นนะฮะ วันนี้ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ เชอ มึงเห็นยังก่อนหน่อยนี่นี่บ่ตื่นมาน่ะบ่ได้เวียกได้งาน บ่ได้เฮ็ดอีสร้างตื่นมานั่น มาบอยหน้าใสหน้านวลมากเลยบ่แม่นเด้พี่น้องมันเป็นน้ำกล้องเด้ ขึ้นไปปลุกลุงกีน่ะไปยังบ่ลุกอยู่นะ เอา <laughs> พอลุกนั่งพี่น้องมึงดู เอา มาพี่ มากินนี่เด้านี่ตู้เร็วๆลูก นี่กระแลมนี่ พี่กระแลมเร็วๆ นี่ ถ้าเจอกล่อง iPhone เข้าไปมึงยาจะโอย
อ้าว
บักดำ
ไปยังเลย
บักดำลูกอีใต้หนาวมึงเอ้ย ห้าทุ่มกว่าต้มบ่ต้มบ่มื้อนี้ต้มบ่มื้อนี้ ยังบ่ทันตอบ ต้มพ่อต้มแม่มึงบ่ เจ็ดสิห้าทุ่มแหละ แล้วมึงกูรับไปตะเหิง
โอ้ย เออกูก็บอกกล้าที่กูเป็นแบบบ่ย่านอะไร
จะมาว่าเอากูได้สูติงนะ
แต่ว่าแต่หาของหลีอยู่แล้ว มาอ้ายไปเห็นหน้ากับ
พี่น้องป้องปลายสบายดีสุขุทุกคน
จัง
อ่า จากคุณพี่ เวียงแก้วนะฮะทางฮ่องกงฝากเงินมาเมื่อเมื่อวานนี้ เพิ่นให้น้องมินนี่สามร้อย น้องมังกรห้าร้อย น้องไก่น้อยสามร้อยเจดำสามร้อย
บอก
สาวเอื้อยสามร้อยแม่สอน สามร้อยแม่ต้าหนึ่งพันแต่ว่าเอาให้แม่ต้าไปแล้วเมื่อคืนนี้
แม่เพ่นที่มีน้ำเขาเนาะพอได้กินขนม ฮะ ฮะ ยายยายไปนอกพี่ไปนอกพี่ไปนอก
สัวสูเสียเป็นของหรือเสียเป็นเงิน
ไปไปนอก
สัว
ถ้าทุกเสียเป็นเงินน่ะขายของเต้นมาก เอาของดีกว่า
แฮมแฮม
นะ
โอ้ยมึงดู วุ่นวายมากเลยทุกคน
ก็มีหมูไปได้อย่างเงี้ย
นะไซเอื้อยนะมานะแม่
ดามมาดาม
มาเลือกก่อน หานมดอกแต่นมขาดตลาดตอนนี้
นมไม่พอค่ะ งบสามร้อยไม่พอนม
เฮ้ยหัวอีกแล้ว
บอกขึ้นมามันจะบอกขึ้นมาอีกบ้าง
มาสิเป็นลงแห่งไปลงตลาด
บ่แม่นอาการบ่ดีหรอบ่
โอ้มันคือใส่สมงามแต่ว่ามื้อนี้สบายดีพี่น้องพุ่นน่ะ
บาดีปลุกลูกนี่ละ
เนี่ยปลาลุงนะแม่
บ่ได้สอ
น้องละบาดนี้
อืม
โอ้โห
สบายดีปลาลุง
อาจะ
น้อยน้อยมึงอย่าแกล้งน้องมึงนะ
แกล้งให้เขาเห็นตัวเอง
อยาก
บัดมันเหตุคืนละงายอะฮะ
เอาขึ้นมา
อยากขี่
เอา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 สู
บัวอื้อกระถือกแล้ว
เอา
ให้อ้ายอันนึงให้อ้ายหนึ่งเลยให้อ้ายเรียนน้ำแม่ลูก
ทำไมหืม
มาเข้าคิวมาเข้าคิว
สบายดีก่อน
ผู้ใดเสียเป็นของผู้ใดเสียเป็นเงิน
ซี่
คณะเป็นเงินล่ะ
โอ้ยอยากได้ซี่เฮ้ย
อืม
มังกรอยากได้ซี่
ไปเลือกเอาไก่น้อยสามร้อยเร็ว
เรื่องลุง
ๆเอาเป็นของนี่แหละ
มันกระบะงามนะ
แก
อืม
ที่บาทแล้วสบายดีปะลุงกันลูก
อื
ขอบคุณขอบคุณคุณป้าแล้ว
ท่านใดกินจังเหตุเด้อพี่น้องเด้อ
ลุงก่อน
มีแต่สั่งแกอย่างเดียว
ไปเลย
กีตาร์นะกูสิหักนี่
บ่ทันแก้ได้ลูกบ่ทันแก้ได้ ไปกินก่อนลูกอะไรกันแก้ลูก
นี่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 ลูกอัน
อันยัง
กินไปไปกับบอกกิน
เสือว่าเนี่ยเพิ่นกินเนี่ย
ก็มันขวดนี่เนาะ
เริ่มได้มาก
เอาไปกับบอกกิน
<coughs>
เออมาเก็บก่อนเลย
เออเอารถกูไปเชื่องมันมามันเห็นเข้าไปรถไหน
หุ่นวายอะไรพี่น้อง เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ เจดำสามร้อยน้องไก่น้อยสามร้อยน้องมังกรห้าร้อยเจ้าเอื้อยสามร้อยแม่สอนสามร้อยแม่สอนบอมาแม่สอนสลาซิด
ทำไมเทศเนาะ
พี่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 มันอยู่ไหนพี่เร็วๆแคทมึงไปหลีอยู่ไซมันจังบ่เห็นมึงนี่
มาเอามาสิพี่ให้ ลานั่งนี่ละลาไปลูกลาไป
เอาเป็นของกันแล้วกัน
นี่เอื้อมันสลาดจะมันเอาแบบไม่อาซักน้ำ
เจ๊
เงินสิซื้อของมาเข้าห้านก็บ่มีพี่น้องเอ้ยแต่มันซาดเด้
อย่าไปถิ่ม
เจ๊แค่ทุ่มโอ้ย
เอา
อย่าไปถิ่มใช่ไหม
อีนี่ก็วินแซดแซด
มีค้างแล้ว
น้องมาเอาน้องมาเอา
แพ้นะเศร้าหรือยัง
น้องมาเอาลูก
เลขเก้าสิบบาท เก้าสิบบาท
แปดสิบกับเออร้อยสามสิบห้าบ่
ใส่ มันเป็นน้ำใจบ่บวน ลูกเป็นหอย บ่แม่นบ่แม่นน้ำใจบัว หอยสีดำ
มาเพิ่นนุ่มไปเลยมาเรียบนุ่มนะ
น้ำใสก็ไว้ไว้สิ
น้ำใส่
เข้าเขาไปหายังวะ
บัว
เข้าเขาไปหายัง
มันสองสีเดียวกันมันก็คือกันแต่ว่าเนี่ย เดี๋ยวมันมีน้ำใจ
เล่นเหรอเนาะ เราเห็นบ่
ยูทูบห้องเสออก
มันต้องสูเรือไปไหนของเขามา
วันไปใส่เลย
โอ้ยด้านกูต้องเป็นคนใต้ค่ะ
วันไปใช่เลย
กี่บาทนะ
สิบ
เขาได้ยังแน่แหละบ่สู
เลยสี่สิบ
โอ้ยของเฮาฮะก็ได้แต่อันน่ะของไปนั่นน่ะ
ของกู
ของป้าเอื้อยบ่
<coughs> อ๋อเจดามเจ้าบ่จักแนวอ้าวบ่เฮ้ยเดี๋ยวนี้ในสาย
กี้อาบน้ำกูก็ได้ไป ลูกแผลกู
กูบ่หายน้ำมันไว้ไหนนี่
ขอบคุณ
เชอะ ชูไก่ชูไก่
โดย โดยโอ้ยโดยพูนโอ้พูนอ้าว พูน
มาดูแค่แบบนี้
มันจะเอา
เบิ้ง
เดี๋ยวก็เหยียบหมออ้อยลากเท้ากู ลากเท้า โอ้ยพูน
ถอนคนนะถอนคน ถอนคนเลยครับ
ลาละ
เอ้า อืม
โอ้ยขับไปกินอาหารเป็ดเลย
เอามันเบิ่ง
นั่น
ไปใส่น้ำกันตี
ปล
กูได้
คนละสี
าตัวใหญ่สำน้องแล้วบ่บักน้อยนะบ่
ชามแล้วค่ะ
มันสิชะมันสิเก่ากว่าน้องเลย
บ้านนี้มันเตี้ยอย่างนั้น
โอ้
อย่างนี้มันสูง
มาหาอันเดียวนะลูก มาอันเดียวนะบ่
มันน่ะเป็นนัวห่อใหญ่
กินไปกินมัน
เอาแล้วห่อใหญ่ยังห่อน้อย
ค่ะ
เป็นนัวกับกินไปกินมันหมดเลย
ไทยกัน อยู่น้ำกันแม่น่ะอยู่เคียงลุ่ม
ดำมันลูกหน่อยสิดำนี่นี่มันว่าดำนี่นี่
ของแท้เฮ้ยนะ
เธอได้แล้วว่าของห้านะบัว
หกสิบร้อยเศร้า
อาจจะได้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 
ร้อยแปดสิบแล้วได้เนาะ
อาจจะได้
อันนั้นหกสิบ
มันออกน้ำมันทอดเด้
โอ้ยโหโหน โอ้
พ่อบักไก่กับมัน
วุ่นวายมาก
ฮะ
แม่เฒ่าเขากินเพิ่ม
เดี๋ยวรอให้เขาเลือกก่อนพี่น้อง
สิบก็ร้อย
จะมาเบิ่งว่าเขาได้ยังไง
เฮ้ยรับได้แล้วเองน่ะ
โอ้รู้สึกวุ่นวายมากกูปวดหัวปวดเหตุ
ยังบ่ได้ซองนะได้นี่นะ
อืมอะไร
โอ้พี่ประตูน่ะเรื่องอะไรไป
โอ้สู
ไหวบัวไหลไม่แม่น่ะมันสิเลยได้น่ะ
มันเลยแน่นี่นะเอามันเอาเย็นๆมาส่ง
อันนี้ก็หกสิบอันนี้ก็หกสิบก็ร้อยเศร้า
อืม
ไป
อันนี้ก็หัวละเศร้า
แป้งนัวน่ะร้อยเศร้าเลยได้แป้งนัวน่ะ
เอาไปนวดละเศร้าบ่ร้อยเศร้ามาใส่นี่ก็ร้อยแปด
ร้อยแปดสิบ
อันนี้เด้
เจ้าหา
เจ้าหา
สองร้อยห้าบาท
สามสี่สิบ
ก็สองร้อยสี่สิบห้า
อันนี้
เก้าสิบบาท
หา หาสิบบอก
เก้าสิบบาท
อืม ห้าสิบน้ำ
เก้าสิบห้า
ปลาแดกนะ
ก็เป็น
ของอายลูก
สองร้อยเก้าสิบห้าบอก
อีกห้าบาท
ของอาย
อีกห้าบาท
อีกห้าบาท
ไข่มันมาจะใส่เลยนะ
ไข่มันจะเอาใหายเลย
อ๋ออ๋อ
เทใส่กันเลยแหละ
พี่น้องปองปะอะสงคราม
พอดีแล้ว
พอดีแล้วของอันนี้อีแม่นี่เด้พอดี
อ่ะสงครามโลก สงครามโลก
ของอัน เจ๊ดำหาบาท
<laughs> อ้า
จบ
กูจะเป็นลม
พอได้ก็ได้สองร้อย
เออ
<coughs> พี่ขอบคุณหลายๆนะพี่หนี้ก่อนมันวุ่นวายมากเลย โพดโพดเนาะสู พี่ขอบคุณหลายๆเด้อเดี๋ยวอันเดี๋ยวแต่แม่สอนครับ เดี๋ยวแต่แม่สอนเดี๋ยวสิ เอาเป็นเงินให้เพิ่นก็แล้วกันแม่สอนนี่ อาจสิบ่ได้ถ่ายคลิป เนาะขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณพี่เวียงแก้วหลายๆด้วยครับเด้อ ครับ